ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับสำหรับ TOYOTA VIOS คันนี้นะครับ ติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังนะครับ เชื่อมไปกล้องถอยแล้วก็ตัวเครื่องเล่น Android นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกล้องกล้องถอยก่อนนะครับ กล้องเราอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวเครื่องเล่นนะครับ จะเป็น รุ่นนี้นะครับ ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ส่วนเข้าแมปเข้าอะไรก็ใช้งานได้ปกตินะฮะ กล้องนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวกล้อง อ่าครับ กล้องบันทึกเหตุการณ์ข้างหน้านะครับ สามารถสลับกล้องหลังได้ นะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ ตัดไปกล้องถอย อ่า เรียบร้อยนะครับ กลับไปนะครับ ก็ เข้าเล่น YouTube ได้ปกตินะครับ นี่เป็นสองสามสองสเปคค่อนข้างช้านิดนึงครับ แต่ก็ใช้งานได้นะฮะ นะครับ control พวงมาลัย นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ได้ นะครับ โอเคครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านไหนครับ มีความสนใจอยากติดตั้งเครื่องเล่น Android นะครับ หรือกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้า ครับ ติดต่อมาที่โมดิฟายนะครับ สาขาบายพาสหกนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. You said I'd fly anyway, but I keep on falling. I keep on falling.
We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. But I keep on falling.
สวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ TOYOTA VIOS นะครับมาดำเนินการดำเนินการนะครับ ติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังและเครื่องเล่น Android นะครับ ก็ทำการทดสอบให้ดูนะครับ เครื่องเล่นเดิมนะครับ ก็ control พวงมาลัยใช้งานได้ อ่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดำเนินการได้เลยนะครับ